สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำผักปังผัดน้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดแล้วก็เด็ดยอดปังกันก่อนนะคะ โอ้โห วันนี้พี่กาญจน์ซื้อมาแบบอ่อนสุดๆเลยค่ะ ชาวสวนเขามาขาย ข้างๆสวนของพี่กาญจน์นี่แหละ เขาเก็บมา เขาบอกช่วงหน้าฝนเนี่ยนะ ผักปังนี่ยอดจะงามแล้วก็กรุบกรอบมากเลยค่ะ พี่กาญจน์ก็เด็ดเอาแต่ยอดเนาะ แล้วก็ใบอ่อนๆ พี่กาญจน์จะสาธิตวิธีเด็ดยอดปังให้ดูนะคะ อันไหนยอดแก่ๆเราไม่เอา แต่ที่ซื้อมานี้ไม่มีแก่เลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย เอาพี่กาญจน์ก็เด็ดเอาแต่ยอดนะ ก็ประมาณสักตรงยอดแล้วก็ประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะผัดผักปังกัน ผักปังนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์มากมายเลยค่ะ แล้วก็มีสรรพคุณและก็คุณค่าทางอาหารเยอะแยะมาก มีทั้งแคลเซียมนะคะ ธาตุเหล็ก แล้วก็วิตามินซี แล้วก็ยังมีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ ช่วยชะลอวัย เขาบอกว่าเมือกของดอกปังเนี่ย สรรพคุณเขาจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บำรุงสายตาด้วย แบบนี้จะรออะไรล่ะ ก็จัดการผัดสิคะ ขั้นตอนผัดก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ไปในชามของผักปังเนี่ย แล้วเราก็ผัดทีเดียวใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็ทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าฝนนี่ผักพื้นบ้านนะคะของเราเนี่ยจะงอกงามมาก อย่างเป็นพวกอะไรนะตำลึง โอ้โห เรียกว่าไม่ต้องซื้อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เด็ดจากข้างรั้วเนี่ยค่ะ งามสุดๆ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ผักปังประมาณนี้นะคะ เอาแต่ยอด นี่พี่กาญจน์สาธิตให้ดูหั่นเสร็จสับ เด็ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อ่อนๆค่ะ ต่อมานะคะ กระเทียมนะคะ พี่กาญจน์จะใช้กระเทียมวันนี้สัก1หัว เป็นกระเทียมจีน ผัดจะได้หอมๆ วันนี้ทานเพื่อสุขภาพเลยค่ะ ทานกระเทียมเข้าไปด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเมนูลดน้ำหนักก็ได้นะคะ ทานผักเยอะๆ ระบบขับถ่ายของเราก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ ผักปังนี่เขาบอกว่าผัดไข่ก็อร่อยนะคะ หรือจะเอาเป็นทำเป็นแบบแกงเลียงก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่กาญจน์ขอสาธิตเป็นแค่ผัดน้ำมันหอยก่อน พอสับกระเทียมแหลกได้ละเอียดได้ที่แล้วนะคะเอาตามความพอใจของเราแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ สับอีกสักนิดสักหน่อย ใส่เลยค่ะเราใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่มีการได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดการเลยค่ะ วันนี้ผัดน้ำมันหอยกันแบบจุกๆ ก็มีนะคะ ผักปังของเรานะคะ500 กรัมค่ะ กะดูเนาะ กระเทียมจีนนะคะก็ประมาณ1หัวค่ะ สับเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเอาเครื่องปรุงเนี่ยใส่ไปในชามของผักปังเลยนะคะ ก่อนที่จะเราไปผัด แล้วเราจะผัดทีเดียวเลยค่ะ เอาน้ำมันใส่ไปนิดหน่อยนะ รอน้ำมันร้อนได้ที่พอร้อนเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักปังพร้อมกับเครื่องปรุงที่เราใส่ผสมลงไปในชามผัดทีเดียวเสร็จเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รอน้ำมันร้อน อันนี้เราจะผัดไฟแรงนะคะ แต่ไฟไม่ลุกค่ะ รอสักครู่ น้ำมันก็ใกล้ร้อนแล้ว ใกล้ร้อนหรือกระทะจะไหม้เนี่ย เสร็จแล้วได้การใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ใช้เวลาผัดประมาณสัก ไม่ถึง3วินาทีนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทานกันแบบร้อนๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นยอดๆเลย รับรองอร่อยแน่นอนเพื่อนๆลองไปทำดูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว อ่อนๆ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่จะทานกับข้าวสวยนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าวต้มมื้อเช้า อร่อยสุดฟิน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักปังผัดน้ำมันหอยของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ